สวัสดีครับ ผมชื่อศุภยศนะครับนามสกุลปุกหุตนะครับ ชื่อเล่นชื่อกันนะครับ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ตอนนี้อายุ 22 ปีนะครับผม รหัส Artistry Men นะครับ AM 2 นะครับ สำหรับความประทับใจใน Product Artistry Men นะครับผม ส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพผิวอยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องความมันส่วนเกินบนใบหน้า แล้วพอเวลาเราอยู่ในห้องแอร์นานๆเนี่ยก็รู้สึกหน้ามันแห้งตึงขาดความชุ่มชื้น บางครั้งก็หน้าลอกเป็นขุยๆบ้าง ทีเนี้ยพอเราได้มาลองใช้ผลิตภัณฑ์ Artistry Men เนี่ยรู้สึกเฮ้ย ทำไมอาการผิวมันบนใบหน้าเรามันลดน้อยลงนะ แล้วพอเราอยู่ในห้องแอร์นานๆอย่างเงี้ยแทนที่ปกติหน้าเราจะแห้งเป็นขุยมันก็ไม่มี รู้สึกว่าผิวหน้าเราเนียนขึ้นกระจ่างใสขึ้นเนียนนุ่มน่าสัมผัสขึ้น แล้วเราชอบมากเลยครับก็คือกลิ่นนะครับ คือผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบกลิ่นของ Artistry Men เพราะรู้สึกว่ากลิ่นมันไม่หอมจนเกินไป นะครับผมแล้วก็หอมกำลังดีด้วย ยังไงเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความประทับใจมากนะครับผมสำหรับความประทับใจนะครับในผลิตภัณฑ์ Artistry Men Gentle Face Wash นะครับผม ส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องการเลือกใช้โฟมอยู่แล้ว เรื่องมากว่ากันเถอะ <laughs> ก็โฟมล้างหน้าเนี่ยครับบางยี่ห้อผมรู้สึกว่าพอใช้แล้วเนี่ย มันล้างหน้าได้สะอาดก็จริงอะแต่รู้สึกว่าหน้ามันแห้งหน้ามันตึงขาดความชุ่มชื้น ทีนี้พอได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ของ Artistry ดูเนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยจากที่เคยมีปัญหาเรื่องผิวมันเนี่ยผิวมันน้อยลงนะหน้ามีความชุ่มชื้นมากขึ้นนะเนียนนุ่มน่าสัมผัสกระจ่างใสบอกไม่ถูกต้องลองใช้ดูนะครับ สำหรับเคล็ดลับในการสร้างความสำเร็จในตัวผมนะครับก็ ทุกคนอยากเป็นคนที่จะประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะครับแต่ก็มีไม่กี่คนในโลกที่ประสบความสำเร็จได้นะครับผมก็มีเคล็ดลับ2ข้อมาบอกมาแชร์กันนะครับ ข้อแรกเลยเนี่ยเวลาเราจะประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างเราต้องมีเป้าหมายก่อนว่าเราอยากจะสำเร็จเรื่องอะไรโดยส่วนตัวผมเนี่ยอยากสำเร็จเพื่อดูแลคนที่เรารักได้ ดูดีขึ้นมาทันทีข้อที่2เนี่ยสำหรับผมเนี่ยครับก็คือต้องมีระยะเวลาเป็นตัวกำหนดผมเชื่อว่าถ้าทุกคนลองเอาไปใช้ดูทุกคนก็ประสบความสำเร็จได้ครับผมแล้วถ้ายังไงนะครับอย่าลืมช่วยกันโหวตนะครับกัน AM2 นะครับผมขอบคุณมากนะครับ